ปีนี้ครับ องค์กรใดองค์กรหนึ่ง ครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ผมยังยังคิดว่า ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีสัญญาณอะไรเปลี่ยนแปลงว่าจะไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นในปีนี้นะครับ
อย่างเรื่องอย่างเรื่องประเภทนี้ค่ะความสำคัญนะคะในการกำหนดว่าต้องจัดตรงไหน
แล้วความ
เอ่อ
ก่อนหลัง
ผมคิดว่า คือถ้าเราเลือกพร้อมกันทีเดียวเนี่ยมันสับสนแน่นอนเพราะมันใช้บัตรหลายใบ มันทั้งผู้บริหารท้องถิ่นแล้วก็สมาชิกสภาเขต อ่าแล้วก็หรือว่าอ่าสมาชิกสภาจังหวัดซึ่งแบ่งเขตแล้วก็สทก็แบ่งเขตเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปดูว่าทำอย่างไรไม่ให้สับสน นะครับไม่ให้สับสน ก็ลองดูว่าจะเริ่มต้นด้วยด้วยด้วยองค์กรปกครองท้องถิ่น ใดก่อน นะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้น
แต่ว่าแต่ว่าคือเบื้องต้นยืนยันว่าทางกระทรวงมหาดไทยได้พร้อมใช่ไหมครับ ถ้าเกิด
ก็ก็คิดว่าน่าจะมีความพร้อมหลังจากที่มีการแบ่งเขตเลือกตั้งอะไรประกาศเขตเลือกตั้งกันเสร็จหมดแล้วแล้วก็ยกฐานะท้องถิ่นที่แจ้งความจำนงจะขอยกฐานะ จากเทศบาลตำบลเป็นเทศบาลเมืองอะไรทำนองนี้เสร็จหมดแล้ว นะครับก็ก็ก็คิดว่าเหลือแต่แบ่งเขตเลือกตั้งครับประกาศให้ครบถ้วนก็จบ นะครับ
เดือนตุลานี่จะน่าจะชัดเจนเหมือนเดิมใช่ไหมครับว่าจะประเภทไหนก่อนอะไร
ผมผมยังเชื่อมั่นอย่างนั้นนะผมยังเชื่อมั่นว่าเดือนตุลาคมเนี่ยคงจะมีความชัดเจนมากขึ้นสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นครับ
ต้องคุยกับกกตอีกรอบไหมคะเพื่อขอความมั่นใจตรงเนี้ย
เออก็ต้องหารือกันอยู่แล้วเพราะทำงานร่วมกันนะครับทำงานร่วมกันแต่ว่าในที่สุดเนี่ยต้องเสนอเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีเป็นผู้ กำหนด นะครับตามกฎหมายตามขั้นตอนมันเป็นอย่างนั้น ครับ
อย่างสนามกทมซึ่งเป็นสนาม พิเศษตรงนี้ค่ะเราสามารถจัด จัดได้ได้ควบคู่ไปด้วยได้ไหมคะถ้าถ้าจะแยก
เออก็ก็ต้องก็ต้องลองดูเพราะว่ากทมก็ต้องมีการเลือกตั้งสก ก็ต้องดูเขตเลือกตั้งเหมือนกันนะครับต้องประกาศเขตให้เรียบร้อยในขณะนี้ยังไม่ประกาศเขตสกรู้สึก
สกได้เกิดก่อนขึ้นก่อนมีเลือกตั้งผู้ว่ากทมไหมคะ
น่าจะพร้อมกันเพราะไม่อย่างนั้นค่าใช้จ่ายมันจะเป็นทวีคูณเลยมันจะเป็นเท่าตัว เพราะว่าการเลือกตั้งถ้าเลือกตั้งผู้บริหารครั้งหนึ่งแล้วมาเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นอีกครั้งเนี่ยการเลือกตั้งค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ยจะจะมากเลยในค่าใช้จ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเช่าเต็นท์ นะครับอันนี้มันจะมันจะเอ่อเป็นคอร์สที่มีต้นทุนสูงมาก
ท่านครับประเด็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะ จุดยืนของของประชาธิปัตย์นี่คือยัง
ได้ผมเข้าใจว่าเมื่อวานหัวหน้าพรรคก็ได้แถลงไปแล้วแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วท่านก็แถลงแล้วชัดเจนนะครับสำหรับจุดยืนเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ได้แถลงไปชัดเจนแล้วแล้วก็ได้ได้ตั้งคณะทำงานในการที่จะยกร่าง ร่างรัฐธรรมนูญแล้วซึ่งซึ่งล้วนแต่เป็นผู้ใหญ่ที่ที่มีประสบการณ์ เช่นท่านบัญญัติบรรทัดฐานท่านเทิดพงษ์ชัยนันท์ท่านองค์อาจคล้ำไพบูลย์ท่านชินวร บุญเกียรติซึ่งถือว่าเป็นผู้ใหญ่ของพรรคทั้งนั้นที่พรรคได้ ได้มีการตั้งเป็นคณะทำงานในเรื่องนี้ครับ
ในในในส่วนของพรรคร่วมเนี่ยมีการนัดหมายจะคุยกันไหมฮะ
ก็ผมคิดว่ากลไก วิปก็ยังทำงานอยู่วิปพรรคร่วมรัฐบาลก็ประสานงานกันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าขั้นตอนในขณะนี้เนี่ยเท่าที่ทราบนี่ก็คือว่า คณะกรรมการ ที่ไปพิจารณาเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ยังไม่ได้สรุปให้ชัดเจน นะครับซึ่งอยู่ในขั้นตอนการสรุปการทำรายงานการประชุมอยู่นะครับการทำรายงานการศึกษาอยู่เพราะฉะนั้นรอให้ทำรายงานเสร็จก็จะเห็นภาพทั้งหมดชัดเจนผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับผมเชื่อมั่นอย่างนั้น
มันจะทันเวลาไหมครับเพราะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยื่นเป็นเรื่องเลย
ผมคิดว่า การแก้รัฐธรรมนูญมันมีขั้นมีตอนของมันอยู่แล้วว่าจะเริ่มจากที่ใดนะครับจะเริ่มนับหนึ่งอย่างไรก็ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนซึ่ง ตอนนี้เราก็ถือว่ามาขั้นตอนช่วงสุดท้ายจะเห็นภาพแล้วว่าเราจะเริ่มแก้อย่างไรแก้กันแก้มาตราไหนบ้างอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรารอคอยกันมาหนึ่งปีเกือบทำงานมาเกือบหนึ่งปีแล้ววันนี้รอผลผลรายงานการศึกษาแค่นั้นเองนะครับผมคิดว่ากำลังเขียนเท่าที่ทราบนี่กำลังเขียน เขียนรายงานกันอยู่แค่นั้นเองครับ
รัฐมนตรีค่ะที่ท่านนายกบอกว่าอยากเห็นเอกภาพของพรรคร่วมเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะแล้วร่างของรัฐบาลล่ะคะมีความคืบหน้าไหมคะ
ก็ก็ผมคิดว่าท่านก็ คณะกรรมการประสานงานก็น่าจะพูดคุยกันเรื่องนี้ ในที่สุดที่ดีที่สุดก็คือไปดูรายงานการศึกษาของคณะกรรมการที่ที่สภาตั้งขึ้นซึ่งส่วนหนึ่งก็ไปจากพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ ท่านประธานเองก็ท่านประธานศึกษาก็ท่านพีรพันธ์เองท่านก็ก็มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วในเรื่องอย่างนี้ทุกคนร่วมมือกันอยู่แล้วในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมคิดว่าส่วนประเด็นรายละเอียดแค่นั้นเองว่าจะแก้ประเด็นไหนบ้างอย่างไรนะครับแต่ว่าแต่ละพรรคเนี่ยเช่นพรรคประชาธิปัตย์อย่างวันนี้เราก็เตรียมถึงขั้นตั้งคณะทำงานไว้เรียบร้อยแล้วในการที่จะไปเตรียมการทั้งหมดนะครับ
รัฐมนตรีคะข้อเรียกร้องของกลุ่มนักศึกษาเนี่ยจะมีผลต่อการกำหนดประเด็นในการแก้ไขเพิ่มเติม
ผมคิดว่าเออก็ก็นำมาพิจารณานะครับผมคิดว่าเพราะว่าต้องถือว่าเอ่อเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องของทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นใดที่คิดว่า สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็แสวงหาความร่วมมือความเห็นพ้องได้ก็น่าที่จะนั่งพูดคุยกันนะครับผมคิดว่าการพูดคุยกันก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการแก้รัฐธรรมนูญเพราะว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะต้องเป็นเรื่องของทุกฝ่ายที่ต้องเห็นพ้องต้องกันนะครับในประเด็นที่จะแก้นะครับ ไม่อย่างนั้นการแก้ก็ยากที่จะสำเร็จได้
ครับ
ส่งผู้ใหญ่ระดับท่านบัญญัติอดีตหัวหน้าพรรคอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ท่านเทิดพงศ์ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ของพรรคมากๆเลยที่ส่งลงไปเนี่ยนะครับที่ส่งไปร่วมเรื่องนี้เพราะเราถือว่า ประชาธิปัตย์ให้ความสำคัญกับเรื่องรัฐธรรมนูญตั้งแต่ตั้งแต่เป็นตั้งแต่เราเริ่มเข้า ร่วมรัฐบาลเราก็ถือว่าประเด็นแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญอยู่แล้วครับ
ขอบคุณค่ะระวังปากค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ มาก